ฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาเป็นจุดที่อันตรายที่สุดจริงไหมคะ จริงๆแล้วมันมีจุดที่อันตรายมากกว่านั้น เส้นเลือดบนใบหน้าของเราเนี่ยมันจะมีการเลี้ยงเป็นบริเวณ แล้วบางจุดเนี่ยมีการเชื่อมต่อกันทำให้บางเส้นเนี่ยเราฉีดบริเวณอื่นๆ มันก็ยังสามารถไปอุดรอบดวงตาได้ เพราะอย่างยิ่งกรณีไปทำหัตถการกับคนที่ไม่ใช่แพทย์ ขนาดหมอจริงๆอ่ะทำแล้วก็ยังมีโอกาสเกิดได้เลย เป็นหมอกระเป๋าหรือว่าเป็นใครก็ไม่รู้มาฉีดให้เราเนี่ยโอกาสเกิดมันสูงมาก บริเวณที่น่ากลัวที่สุดอันดับแรกคือจมูก ซึ่งปัจจุบันเนี่ยฟิลเลอร์จมูกหลาย ๆ คลินิกหรือว่าคุณหมอเนี่ยไม่ได้มีการทำหัตถการนี้แล้ว เพราะว่าบริเวณเนี้ยเป็น anastomosis หรือว่ามันมีการเชื่อมกันเข้าสู่ดวงตาได้ง่ายที่สุด จุดที่ 2 บริเวณหน้าผากก็จะมีเส้นเลือดมาเลี้ยงมากมาย บางส่วนก็คือมีการเชื่อมไปเลี้ยงในลูกตาด้วย อีกจุดหนึ่งคือบริเวณขมับทำโดยคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญและระมัดระวังที่สุดเลยนะ เพราะฉะนั้นบริเวณที่ไม่แนะนำให้ทำการฉีดฟิลเลอร์เลยเนี่ยก็คือเป็นบริเวณจมูก ส่วนบริเวณหน้าผากกับขมับทำได้ในกรณีที่เราฉีดกับคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญ สรุปการฉีดพวกสารเติมเต็มเข้าใต้ตาเนี่ยยังไม่ใช่จุดที่อันตรายที่สุด จุดที่อันตรายที่สุดคือฟิลเลอร์จมูกรองลงมาก็จะเป็นกลุ่มหน้าผากแล้วก็ขมับ ดังนั้นการที่เราจะทำหัตถการบริเวณใด ๆ ก็ตามเนี่ยควรเลือก 1 คุณหมอที่มีประสบการณ์ ความรู้ความชำนาญ ยาแท้ไม่ใช่ยาหิ้ว3เนี่ยโครงสร้างหน้าของเราเอง ทุกครั้งที่เราจะไปทำหัตถการใด ๆ ก็ควรมีการปรึกษากับแพทย์ก่อนค่ะ